สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูบีนะคะ นางสาวสิริวัลวิมูลชาติ ครูกศนตำบลหนองมะค่าโมงค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่กลุ่มทอผ้าบ้านดงอู่ทองนะคะ หรือเรียกง่าย ๆว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านสาบกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นเราจะพามาดูร่องรอยของกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของเรานะคะ เดี๋ยวเดินตามกันมาเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่สายชนแนะนำหน่อยนะคะ ว่าวันนี้เรามีการทอผ้าอะไรกันอยู่ค่ะ ตรงนี้
เป็นผ้ามัดหมี่ค่ะ เป็นผ้ามัดหมี่คือทั่วๆไปลายทั่วๆไปที่เขาใช้กันค่ะ
ค่ะ อันนี้เส้นใยทำมาจากอะไรคะพี่
ค่ะ ใยประดิษฐ์ค่ะ
อืมใยประดิษฐ์เนาะ
ใยประดิษฐ์ไม่ใช่ฝ้ายค่ะ บางคนเขาก็เรียกฝ้ายประดิษฐ์ มันมันจะเป็นทุเลอะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็คือใยประดิษฐ์นี่จะคงทนกว่าฝ้ายปกติเนาะ
ทนกว่า
แล้วก็สีสันดีกว่าเนาะ
แจ่มกว่าค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ จากเส้นด้ายเล็กๆของเรานะคะ ก็จะมาถักทอเป็นผืนใหญ่ๆตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาของคนเลยนะคะ ที่เขาสามารถที่จะทำเส้นด้ายมามัดแต่ละสีนะคะแล้วให้เกิดเป็นลวดลายในผ้าถุงหนึ่งผืนขึ้นมา อันนี้ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ ค่ะ จากเส้นด้ายที่เราเห็นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เราจะมีการถักทอเป็นผ้าถุงผืนใหญ่ๆที่มีความสวยงามแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาชาวไทยชาวบ้านนั่นเองนะคะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง บริหารงานโดย นางสาวณัฐธิดา หล้าอามาตย์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรม สคส ปันสุขกับการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมผู้บริหารและข้าราชการประชุมติดตามการดำเนินงานและนโยบายประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนเจดีย์ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมจัดนิทรรศการวันคนพิการสากลจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโรงแรมเลิศธานีคอนแวนฮอลล์ โรงแรมเลิศธานี จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมวันเด็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านวังยาว และโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลด่านช้าง วันที่ สิบ มกราคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะ การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการพัฒนาความรู้ทักษะและความสามารถของผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ Active Learning วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง เพื่อติดตามงานและแนวทางการปฏิบัติงานและร่วมวางแผนกิจกรรมต่างๆของสกรระดับอำเภอด่านช้าง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเพิ่มศักยภาพกระบวนการเรียนรู้ด้วยคุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมกิจกรรมยุวเกษตรตัวอย่างระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านวังยาว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการอบรมครูผู้สอนคนพิการในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมทองธาราวิว กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษา ดำเนินการพัฒนาเครื่องมือ รูปแบบและกระบวนการนิเทศแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมศรีอูทองแกรนด์ จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง วั ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนให้พี่น้องชาวสุพรรณบุรีและชาวตลาดอำเภอด่านช้าง ร่วมใจใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมจัดนิทรรศการสร้างความรับรู้แก่ส่วนราชการ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกีฬาสีสานสัมพันธ์ สกร ระดับอำเภอด่านช้างเกม โดยมีท่านจันทิพย์ ชัยศรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี และท่านภูริพัฒน์ ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี
ค่ะหลังจากที่รับชมสรุปผลการปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีร้านกาแฟหนึ่งร้านนะคะ มานำเสนอ ซึ่งร้านกาแฟแห่งนี้นะคะ มีนักศึกษากศนอำเภอด่านช้างของเราเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะ และที่สำคัญร้านกาแฟแห่งนี้สวยเป็นระดับต้นๆของตำบลหนองมะค่าโมงเลยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ของพี่เอาชาเขียวมะนาว ไม่ใส่น้ำตาล เอาแบบเพียวเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของร้านสุดหล่อของเรานะคะ ซึ่งเป็นนักศึกษากศนของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวเองนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายนิคมบุญนาคนะครับ เรียนอยู่กับกลุ่มครูอีทนะครับหนองมะค่าโมงสามครับ
และเป็นอาชีพของนักศึกษาตำบลหนองมะค่าโมง ส่วนเดือนหน้าเรามาติดตามกันนะคะว่าเราจะมาแนะนำอาชีพของตำบลใด อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย